Wolf Channel ได้เวลาสนุกกันแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Call of Duty Modern Warfare สอง part ที่ สอง แล้วนะครับ โจเซฟ อาเลน ย้ายสังกัดเข้า ซี ไอ เอ แล้วตอนนี้
So how do I look?
Like one of the bad guys. Perfect for your undercover assignment.
So Makarov is the prize.
Makarov's no prize. He's a whore, a mad dog killer for the highest bidder. Just remember your new identity. It'll keep you alive. Welcome to the one four one,
หน่วย หนึ่งสี่หนึ่ง
best hand-picked group of warriors on the planet.
Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง
It's an honor, sir. When do I meet the rest of the team?
They're on a mission recovering a downed A C S module behind enemy lines.
Their feet wet?
Imagine they're just about freezing right now.
โอเค ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรไปแวบเหมือนคำว่าโซฟ นี่ใคร กัปตันแม็กทาวิชอ่าโซฟ ภาคก่อนเป็นแค่สิบเอก ภาคนี้เป็นผู้กองละ
Break's over, Roach. Let's go.
อ่าส่วนเราชื่อโรชหรือไอแมงสาบ โอเค เราไอแมงสาบ ภารกิจเออชื่อว่าไตละฮัมเหรอ Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง แกลลี่โรชเซเดอร์สัน คาซัคสถาน โอเค ไปครับผู้กอง
Stay here and spot me.
ผู้กองสบู่
Wait for my go.
โอเคครับ อ๋อ ไต่น้ำแข็ง
All right, the ice is good.
โอ้เอาจริงดิ
Follow me.
โอเคครับผู้กอง จะตามไปติดเลยแล้วกัน ไลท์เมาส์ โอเค หนึ่งฮึบสองฮึบสามฮึบสี่ฮึบห้าฮึบหกฮึบเจ็ด เอาไป ซ้าย ขวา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  ซ้าย โอ้ย เสียวตก โอเค โอ้ย โอ้ย เกือบร่วง เกือบร่วง
Good luck, mate. I'll see you on the far side.
ปกติไม่กลัวความสูงนะ อ้าว เฮ้ย ผู้กองทำอะไร โอ้โห แม่งไต่งี้เลย โอเคให้เราตามไปนะขอระยะหน่อยนะ ฮึบอ้าเออ เยอะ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 โอ้ยอย่าล่วงนะมึงอย่าล่วงนะมึง โอ้ยเสียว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 เฮ้ยอ้าเฮ้ย พูดตรงๆนะปกติไม่กลัวความสูงแต่นี่ขอผ่านละเฮ้ยโอเค ซ้าย ขวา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 โอ้โอเคไม่ไปไต่อีกนะ เออโอเค เอ ซี อาร์ อีกลัวเยี่ยวเล็ดเลย ตามผู้กองไป ผู้กองผู้กองแม็กทวิช
Roach, check your heartbeat sensor.
เช็ค heartbeat เหรอ
You should be able to see me on the scope. That blue dot is me.
อ๋อโอเค
Any unrecognized contacts will show up as white dots.
จุดสีขาวก็คือพวกศัตรูจุดสีฟ้าก็คือผู้กองกับฝ่ายเดียวกัน ไม่ยาก ไม่ยาก
Roach, these Muppets have no idea we're here.
เออ เออเจอละ
Let's take this nice and slow. You take the one on the left.
ไนท์กับสโลใช่ไหม
On three.
โอเค
One, two, three. Nicely done.
โอเค เรียบร้อย นี่ก็ทำตามผู้กองสั่ง โอ้โห ผู้กองใช้ เอ็ม สิบสี่ อี บี อาร์ ส่วนเรา เอ ซี อาร์ โอเค เราใช้ไอ้ตัวนี้ในการค้นหาศัตรู ค่อยๆย่อง แต่เราพลางขนาดนี้มันคงมองเห็นเรายากอยู่ละ นี่มันเหมือนลานบินนะ
Same plan. On three. One, two, three. Nice work.
โอเค โหลดซองกระสุนใหม่ โอ้อย่างหนาวเลยมึงเนี่ย
Storm is brewing up.
พายุเข้าแล้ว โอเค รอบตัวมองอะไรแทบไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย พายุหิมะเข้า โอ้โห
Let's split up. I'll use a thermal scope and provide overwatch from this ridge.
แยก กันเหรอ โอเคผู้ กองจะขึ้นไปที่สูงเพื่อคุ้มกันเรา
Use the cover of the storm to enter the base. You'll be a ghost in this blizzard, so the guards won't see you until you're very close. Keep an eye on your heartbeat sensor.
โอเค
Good luck.
ง่ายๆคือตอนนี้เราอยู่กลางพายุแล้ว มากันเพียบเลย
He's mine. Good shot.
เราไปดีกว่า โอ้มีอยู่คนนึง
All right, I've tapped into their comms.
มันหลับนะ นี่
Head southeast and plant your C four at the fueling station. We may need to go to Plan B if things go south.
โอเคไป
Nice one. There's a truck coming. Stay out of sight.
โอเค ร่วง ไปดีกว่า เครื่องทำความร้อน โอ้ยมันมาทางนั้นมาทางนั้น โอเคเราไป รีบไปดีกว่า แซมดูตรงเรดาร์เอาไว้อย่าให้มันรู้ตัว
I'll take this one.
โอเคขอบคุณครับผู้กอง
Roach, the fueling station's near the northeast corner of the runway.
เดี๋ยวเป็นนึงนะ มาทางนี้เหรอ
The truck's coming.
รถบรรทุกอ่ะไม่ใช่หรอกรถบรรทุกมาเหรอ โอเคค่อยๆไปช้าๆอย่าเพิ่งรีบ โอ๊ย โอเคโอเค ศัตรูมาเพียบเลยเว้ย
The truck's coming.
ไปละ
Roach, search the northeast part of the runway for the fueling station.
โอเคครับ
Hold up. I'm seeing some activity on the runway. Looks like twenty plus foot mobiles headed your way.
โอเคเราไปดีกว่า ช้าๆ ไปไปไป รีบๆเลย โอ้
That's the fueling station.
เจอละ
You found it.
โอเคแผ่น ซี โฟร์ นี้ ตรวจเรดาร์ให้ ดีๆ
I'm picking up more radio traffic about the satellite. Stand by.
โอเคครับ
Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar. Race you there. Oscar Mike, out.
มาทางนั้นมาทางนั้น โอ้ยข้าศึกมาข้าศึกมา เราต้องค่อยๆย่องไปอีกทางหนึ่ง พยายามเลี่ยงพวกมันเอาไว้อย่าให้มันเห็น โอเคโอเคไปทางนี้ทางนี้ ต้องลอดผ่านช่องว่างพวกมันเข้าไป นี่นี่ ห่างๆไว้ห่างๆไว้ ห่างไว้ เฮ้ย ไปทางด้านไหนโอเคตรงนี้โล่งเลย จ้ะ โอ้ยโอเคโอ้มันยังมองไม่เห็นเรานะ ไปไปไป อ่ะผู้กอง
Took a scenic route, eh? Let's go.
โอเคไปเถอะ ผู้กองใช้อาก้าเหรอ อ๋อเฮ้ย เดี๋ยวนะ ยิงไหม อ๋อโอเคไม่ต้องยิง ผู้กองฆ่าไปละ นี่มัน
Go upstairs and look for the A C S module.
โอเคครับ เราต้องไปเอา เอ ซี เอส โมดูล ของดาวเทียมมันนะอยู่ตรงนี้ อยู่นี่เอง อือฮึ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
Roach, I've been compromised. Keep a low profile and hold your fire.
โอเคครับผู้กอง โอ้ย แม่งเพียบเลย
Roach, go to Plan B.
แผนสองเหรอ โอเคจัดแม่งเลยแล้วกัน ยิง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  โอเคลุย ผู้กองลุยละเราก็ลุยมั่งดิ
Stay close and hug the wall. We use the MiGs for cover and cross the tarmac to the southeast.
โอเคไประเบิด โหลดกระสุนพร้อมลุยเลยครับผู้กอง ไป กูไปดีกว่า
Roach, follow me. Let's go.
ไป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  หลบก่อนเว้ย นะ โอ้โห พายุสงบ
To the MiG, I'll cover you.
ปุ๊บเราเห็นปั๊บเลย นี่โอเค อ้าวผู้กองไปนู่นแล้ว แล้วไม่บอกกันเลยเออ อยู่นั่น
To the east, Roach, go!
ไปไปไป เราฝ่าไปเลยแล้วกัน โอ้ยอุ้ย เฉียดหน้าคนนิดเดียวโอ้โห
Automobiles, take them out!
โอเค ถอยก่อน snowmobile เหรอ ไหนวะ
I'll cover you, come to me!
กองอยู่นั่น นี่ เหมือน snowmobile อยู่แถวนี้นะไหนวะเฮ้ย
To the east, Roach, go!
โทษโทษโทษ กอง ถอยก่อนเว้ย เอาละกูถอยดีกว่า
Cover me, I'm making a break for it.
Snowmobile อยู่นั่นอืม ซิ่งนัก เฮ้ย อืมอืม วิ่งเลยดีกว่าเรา โหลดกระสุน แล้วไปกันเลย อ้าวถลายลงไป ปึ๊บ ตามไปแล้ว โอเค เอาไอ้นี่ยังยืนอยู่อีก สอง snowmobile เฮ้ย เอาผู้กองเอาไง เจ้าโอ้ อยู่นี่ โอเค
Roach, take that snowmobile. Let's get the hell out of here.
โอเคครับผู้กอง เอา เอาให้ขับด้วยเหรอ
Kilo six one, the primary
ขับไม่เป็น
point is compromised. We're en route to the backup L Z
ยิงอะไรได้โอเคยิงปืนได้
Meet us there, over.
โอ้ย โอเคไปทางนั้นประมาณสองกิโล ครับผู้กอง ใครเป็นใครแล้วไม่รู้แล้วตอนนี้เอ้าโอเค
Don't slow down. Keep moving or you're dead.
นั่นนั่นเดี๋ยวละนี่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 โอเค
Go, go, go.
โอเคไปแล้วไปแล้วผู้กอง เฮ้ย เอาเดี๋ยวทางนี้ข้างหน้ามีศัตรู
Come on, come on.
อ้ายเฮ้ย โคตรเร็วเลยยา เดี๋ยว นี่ ต้องเลี้ยววงแคบนิดนึง เฮ้ย เราไปเอามาแล้ว มาข้างหน้ามามาข้างหน้ามาข้างหน้า เอาผู้กองผู้หน้าเหรอ เอ้ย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  โอเคเลี้ยวเลี้ยวผู้กองนำนำหน้าอยู่เราอยู่ยิงแล้วกัน เออ เออ
Kilo six one, we're taking heavy fire.
โอเคอีกหนึ่งกิโล จะตามไปไหม โอ้ย เดี๋ยวไปจะไม่ดีกับตัวเองนะเด้อ เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร เออ โอ้ โอเค โอ้ ยระทึกชิบหายเลยด่านนี้ เอาละโอ้ เรียบร้อย